ลงวิดีโอมาก็เยอะ ทำโฆษณามาก็เยอะ แต่ยอดวิวไม่ขึ้น คนดูน้อย แถมดูไม่จบอีกต่างหาก คลิปนี้เรามีคำตอบครับ กับวิธีการเพิ่มยอดวิวของคุณให้มากขึ้น โดยไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียว หลายคนที่กำลังทำคลิปหรือว่าวิดีโออยู่นะครับ ก็คงเจอปัญหายอดวิวน้อย คนดูไม่จบ จริง ๆ แล้วการทำวิดีโอเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่การทำให้ยอดวิวเยอะเนี่ยมันคือเรื่องยาก และวิธีง่ายๆ โดยไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว นั่นก็คือการใส่ซับไตเติลลงไปในวิดีโอของคุณนั่นเองครับ สาม เหตุผลทำไมวิดีโอของคุณ คุณและคุณจำเป็นต้องมีซับไตเติล หนึ่ง วิดีโอของคุณจะสามารถเข้าถึงผู้ชมได้มากขึ้น รู้หรือเปล่าครับว่าใน Facebook เนี่ยผู้ชมกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์รับชมวิดีโอโดยไม่เปิดเสียง ดังนั้นถ้าวิดีโอของคุณมีซับไตเติล รวมไปถึงผู้ที่มีปัญหาด้านการได้ยิน หรือว่าผู้พิการทางการได้ยิน ก็จะสามารถรับชมวิดีโอของคุณจากการอ่านซับไตเติลด้านล่างได้เหมือนกันครับ ข้อที่ สอง ได้รับ engagement ที่เพิ่มมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ จากการวิจัยครับ พบว่าระหว่างวิดีโอที่มีซับไตเติลและวิดีโอที่ไม่มีซับไตเติลผู้ชมจะเลือกรับชมวิดีโอที่มีซับไตเติลมากกว่าถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน และที่สำคัญนะครับ ผู้ชมที่ชมวิดีโอแบบมีซับไตเติลมีแนวโน้มที่จะดูวิดีโอจนจบมากกว่าอีกด้วยครับ สาม ได้ เอส อี โอ เอส อี โอ คืออะไร เอส อี โอ ก็คือ Search Engine Optimization หรือว่าการค้นหาคำบนโลกอินเทอร์เน็ตโดยการใช้ Google นั่นเองครับ โดย Google เนี่ยก็จะจับ keyword หรือคำค้นหาของเราเพื่อประมวลผลแล้วแสดงคอนเทนต์ที่มีคุณภาพมากที่สุดออกมาในหน้าแรกของ Google ครับ ในปัจจุบันนะครับ Google สามารถอ่านค่าคำบรรยายหรือ Subtitle ในวิดีโอของคุณได้แล้ว นั่นหมายความว่าวิดีโอที่มี Subtitle จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการค้นหาทำให้คนค้นหาวิดีโอของเราเพิ่มมากขึ้น และอาจจะแสดงผลเหนือคู่แข่งก็ได้ครับ และสำหรับใครที่กำลังทำคลิปหรือว่าวิดีโออยู่นะครับ ผมก็อยากให้ลองนำคำบรรยายหรือ Subtitle เนี่ยใส่เข้าไปในวิดีโอของคุณ เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มการเข้าถึงและเพิ่ม engagement ให้กับวิดีโอของคุณนั่นเองครับสำหรับใครที่สนใจในด้านการตลาดออนไลน์นะครับ หรือว่าต้องการอัปเดตข่าวสารในด้านดิจิทัลเนี่ย ก็สามารถติดตามพวกเราดลใจเอาไว้ด้วยสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามข่าวสารจากพวกเราดลใจไว้นะครับ